คำนับราชินีของฉันตอนที่1ห้องเพรสิเดลสวีท ยอมรับเถอะ เชื่อฟังฉัน ฉันอาจจะอ่อนโยนกับเธอได้ ความอดทนของฉันมีขีดจำกัด ดีด้วยไม่ชอบ ชอบให้ร้ายใส่ใช่ไหม ยัยนี่บ้าแล้วหรือเปล่า จะบ้าจริงหรือเท็จ ผลสุดท้ายก็เช่นเดียวกัน ฉันไม่เคยทายผู้หญิงบ้ามาก่อนเลย ฉันหัวเราะ เพราะมีคนโง่กำลังลนหาที่ตายเอง อะไรนะ แชมเปญที่ใส่ยาไว้ กล้องถ่ายรูป เครื่องมือแปลกๆ เตรียมอุปกรณ์ครบชุดให้ฉันซะ ดูท่า ถ้าฉันไม่เล่นเป็นเพื่อนกับคุณ ฉันคงเนรคุณต่อแฟนเก่าของฉันแล้วสิ เขาบอกฉันว่าที่นี่มีสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ด้วย ให้ฉันรับมือจัดการดีๆ ต่อให้เธอแกล้งเป็นบ้าคลั่งก็ไม่มีประโยชน์อะไร เธอหนีไม่พ้นหรอก ใครเป็นคนบอกคุณว่าฉันต้องหนี อุ๊ย ขอโทษนะ ไม่ได้ฝึกมานานแล้ว ทำให้ฉันพลาดเป้าหมายไป รับรองว่าครั้งนี้จะไม่พลาดแน่ หยุด ขอปล่อยฉันไปเถอะ ฉันจะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ได้ โง่จริงๆนี่ รบกวนคุณโทรหาแฟนเก่าของฉันมาที่นี่ตอนนี้นะคะ ในขณะเดียวกันในห้องข้างๆ คุณแนะนำเสี่ยหลานให้ผู้กำกับเฉิน ไม่กลัวหรือว่ายัยนั่นจะเกาะผู้กำกับเฉินแล้วมาหาเรื่องเรา ข่าวลือในแวดวงว่าเขามีงานอดิเรกแปลกๆ ครั้งนี้ยัยบ้านั่นต้องเจอดีแน่ คุณจะปฏิบัติต่อนางแบบนี้จริงๆหรอ คนที่ฉันรักคือเธอ อีกอย่างเสี่ยหรันเริ่มสงสัยเรื่องนั้นแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรต่อล่ะ ผ่อนคลายหน่อย ครั้งที่แล้วนางโชคดีถึงจะรอดชีวิตได้ ครั้งนี้นางตกอยู่ในมือผู้กำกับเฉิน แม้จะมีปีกก็บินไม่ออก ผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับผู้กำกับเฉินแล้ว ถึงดื้อรั้นอย่างไรในชีวิตก็พลิกตัวไม่ได้แม้แต่คิด คุณใจร้ายจริงๆ เกรงว่ามีเพียงฉันเท่านั้นอดทนคุณได้ สิ่งที่ฉันทำทั้งหมดก็เพื่อเธอ นี่ฉันแนะนำเสี่ยหรันให้เขา เขาถึงจะรับปากให้เธอรับบทบาทซูหยัน แหม แหม จริงเหรอคะ หืม เสี่ยหรัน เธอช่างน่าสงสารเหลือเกินนี่นา ฉันไม่เพียงแต่นอนกับแฟนของเธอ แต่เธอกลับต้องเสียสละร่างกายเพื่ออนาคตที่สดใสของฉัน กริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับผู้กำกับเฉิน มีอะไรจะสั่งครับ ครับ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ครับ คุณจะออกไปเหรอคะ ผู้กำกับเฉินบอกว่าเสี่ยหรันต้องการพบฉัน ยังบ้า ยัยบ้านี่ไม่ยอมเชื่อว่าฉันเป็นคนผลักงานให้ผู้กำกับเฉิน คนงี่เง่าอะไรเนี่ย อย่างไรก็ตาม ฉันจะทำให้เธอหมดหวังอย่างสิ้นเชิง ยังไงพรุ่งนี้ยัยบ้านั่นก็จะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ รอฉันนะ ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้ เสี่ยหรัน ฉันบอกความจริงกับเธอก็ได้ ฉันเบื่อเธอตั้งนานแล้ว เธออย่ามา เกิดอะไรขึ้น ผู้กำกับเฉินต้องการเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เริ่มสิ พวกคุณต้องการทำอะไรกับฉัน จับเขาแน่น เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ป้อนอะไรให้ฉันกินล่ะนะ คุณตั้งใจส่งของขวัญชิ้นใหญ่แก่ฉัน งั้นฉันจะส่งคืนให้คุณ เพื่อแสดงความขอบคุณค่ะ เธอกล้าดียังไง คุณรู้ไหมว่าชายที่ข่มขู่ฉันครั้งสุดท้าย เขาอยู่ที่ไหนแล้ว ไว้นี่ถูกวางยา แผนการที่คุณเตรียมไว้สำหรับฉัน รบกวนทำกับเขา2 เท่านะคะ เจ้าบ้า กล้าดียังไงมาดักจับฉัน อะ ฉันจะต้องทรมานแกให้ตาย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ตอนที่2 บริษัทสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์ เสี่ยหรัน กล้าดียังไงมาที่นี่ ผู้หญิงหน้าไม่อาย แล้วไงเมียน้อยของใครก็ไม่รู้ กล้ามาที่นี่อย่างไร้ยางอาย ทำไมฉันถึงจะมาไม่ได้ ให้ตายสิ เธอคิดว่าเธอยังบริสุทธิ์เหมือนเดิมเหรอ เธอไม่บริสุทธิ์แล้ว ตอนนี้เธอทั้งตัวสกปรกหมดแล้ว คนเย่อหยิ่งอย่างเธอถูกผู้กำกับเฉินบังคับคงทำใจรับไม่ได้แน่ ตอนนี้แค่แสร้งทำเป็นแข็งแรง ดูสิฉันจะถลกหนังเธอด้วยมือของฉันเอง โอ้ งั้นเหรอ แต่ฉันคิดว่า แม้แต่พื้นใต้เท้าของฉันก็ยังสะอาดกว่าเธอมาก เธอลืมเหตุการณ์เมื่อครึ่งเดือนก่อนแล้วหรือเปล่า สงสัย เหอเจียนชอง เขาไม่ได้ซื่อสัตย์พอที่จะบอกความจริงกับเธอ อาชอง เธอหมายถึงอะไร อาชองโกหกฉันหรือเปล่า เขาหยุดผู้กำกับเฉิน อย่าคิดจะยั่วโมโหฉัน แล้วทำลายความสัมพันธ์ของเราอีก ฉันรู้ว่าเธอเกลียดอาชองที่ทิ้งเธอ แต่คนที่เขารักคือฉัน คนที่ไม่ได้รับความรักต่างหาก เป็นมือที่สาม เธอพูดถูกแต่ แค่ครึ่งเดียว ใช่ ฉันกำลังยั่วโมโหเธอ แต่ ฉันไม่ได้เกลียดเธอ ฉันอยากขอบคุณเธอ ฉันขอบคุณมากนะ เธอช่วยเก็บขยะที่ฉันไม่ต้องการเลย พูดได้ดีมาก ขอให้พวกขยะอยู่ด้วยกันตลอดไป จัดการกับผู้หญิงไร้ยางอาย ไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจ ฉันไม่อยากเสียเวลาทะเลาะกับเธอ ยังไง ฉันก็คือผู้ชนะ No no ฉันทนไม่ได้ ที่จะปิดบังเธออีกแล้ว รู้ไหมว่าทำไมฉัน ถึงเลิกชอบกับเหอเจียนชอง เพราะเขานอกใจฉัน แต่น่าเสียดายนะ อีกฝ่ายไม่ใช่เธอ ทั้งไม่ใช่ผู้หญิงด้วยซ้ำ เธอคิดดีๆเถอะ นึกย้อนกลับ อาชอง เราไม่ได้ทำธุระของเรามาหลายวันแล้ว ที่รัก ฉันมาแล้ว อาชอง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ โอ้ย ลืมไปเนี่ย ฉันยังมีงานต้องทำขอโทษนะ วันนี้ฉันขอหยุดก่อน ช่วงนี้หลายครั้งแล้ว จู่ๆคุณก็หยุดตอนกลาง ครึ่งทาง คุณไม่รักฉันแล้วหรอ เด็กดี เชื่อฟังนะ รอช่วง นี้ทำงานเสร็จแล้ว ฉันค่อยชดเชยให้คุณ บัตรนี่เธอไปใช้เถอะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ใครล่ะ ไม่รู้จังหวะเนี่ย โทรมาในเวลาแบบนี้ ฮัลโหล ต้องการให้ฉัน มาตอนนี้หรอครับ ครับ รับทราบครับ อีกครั้งแล้ว อาทิตย์นี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย หลังจากคุยโทรศัพท์ก็จากไปโดยไม่ได้อธิบายอะไร มันเป็นความเข้าใจผิดของฉันหรือเปล่า ที่เขาเย็นชากับฉัน เบื่อฉันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ สงสัย คุณเคยรักฉันหรือเปล่า ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดี ความรักของผู้ชายเปรียบเสมือนพระจันทร์ในน้ำ ซึ่งดูมีเสน่ห์มาก แต่ก็จะหายไปเพียงแค่สัมผัสเดียว หลังจากเขาถูกเฉินหุยรังแกอย่างโหดร้าย เหอเหยียนชองก็มีความผิดปกติทางจิตใจและอยู่กับผู้หญิงไม่ได้อีก ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงจริงๆ เฉินฮุยกดขี่เหอเจียนชองด้วยวิดีโอที่ถ่ายไว้ครั้งที่แล้ว แถมยังขู่ว่าจะเผยแพร่วิดีโอหากไม่เชื่อฟัง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนองซะ หยางหวนหวน เขารักอย่างสุดซึ้ง อาจเริ่มสงสัยเขาแล้ว คอยดูละกันว่าหญิงชั่วชายเลวคู่นี้จะอยู่ได้นานสักแค่ไหน ขยะนั้นอ่อนแอเกินไปทำให้ฉันไม่มีความรู้สึกของความสำเร็จเลย เอ๋ คุณหรอ มีอะไรหรือเปล่าคะ เซียหรันเสียชีวิตในคืนวันที่ 10 มิถุนายนที่เกาะบาหลี ดังนั้น คุณเป็นใคร